สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยกับช่อง Kingu คุริมุซอนนะวันนี้อยู่กับเกม Genshin Impact กับการสรุปข่าวสั้นประจำอาทิตย์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ที่ผมมาทำในวันอาทิตย์เนี่ยเนื่องจากว่าถือว่าเป็นข่าวสั้นพิเศษแล้วกันก่อนแพท หนึ่งจุดสี่ นะเพราะอาทิตย์หน้าเนี่ยจะมีแพท หนึ่งจุดสี่ อัพเข้ามาใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวช่องของเราจะมีคอนเทนต์อื่นทำนะครับก็คือในวันพุธหน้าเนี่ยจะไม่มีคอนเทนต์สรุปข่าวสั้นนะครับแต่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆแทนเกี่ยวกับเกม Genshin Impact นะครับ ก่อนที่เราจะฟังข่าวในคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอเตือนแบบทุกคลิปว่าข่าวหลุดที่ผมนำมาเสนออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตนะครับบางข่าว ก็ขอให้ทุกคนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วกันนะครับ ข่าวแรกนะครับจะเกี่ยวกับ Artifact ใหม่ที่จะเข้ามาในอนาคต ซึ่งผมยังไม่แน่ชัดว่าจะเข้าตอนไหนนะครับ เพราะว่าข่าวเนี่ยบอกว่า Artifact ใหม่จะเข้าตอนที่อินาซึมะเข้า ซึ่งอาจจะเป็น patch หนึ่งจุดหก แบบอย่างเร็วอาจจะเป็น patch หนึ่งจุดหก ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็น patch สองจุดศูนย์ ไปเลยก็ได้ อันนี้ผมก็ยังไม่มั่นใจนะครับ โอเคเรามาดูเรื่องความสามารถใหม่ของ Artifact กันเลยแล้วกันนะครับ ซึ่ง Artifact นี้จะเกี่ยวกับน้ำแข็ง ความสามารถเมื่อใส่ สอง ชิ้นจะเป็นจะเพิ่ม damage ธาตุน้ำแข็ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจอยู่ที่เอฟเฟกต์เมื่อใส่ครบ สี่ ชิ้นนะครับ ก็คือถ้าสมมุติเราใส่ครบ สี่ ชิ้นเนี่ยจะเพิ่ม damage การนำไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage ละลายอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อใช้ ulti จะเพิ่ม damage น้ำแข็งอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาที ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าโคตร โอ พี นะครับ ไม่มีอะไรจะแย้งเลยสำหรับความสามารถ Artifact ที่ออกมาในรูปแบบนี้ ต่อไปนะครับจะเป็นข่าวด่วนมากๆเลยครับ ข่าวนี้เป็นข่าวที่สดๆร้อนๆเลยสำหรับเรื่องของประเด็นแพท หนึ่งจุดห้า ที่อาจจะไม่มีตัวละครธาตุพืชเข้าแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ต้องขอเตือนทุกคนอีกรอบว่ามันยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อาจจะมีการสับขาหลอกได้แต่ว่าผมก็มีทฤษฎีจากข่าวหลุดที่น่าจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีตัวอื่นเข้ามาแทนด้วยนะครับในตอนนี้ ซึ่งจากข่าวหลุดตอนนี้ครับตัวละครที่อาจจะเข้าตอนนี้มี สอง ทฤษฎี ทฤษฎีแรกคือ rerun นะครับ rerun คือ rerun ตัวอะไร ตอนนี้ข่าวทุกข่าวนะครับมันไปลงอยู่ที่เรื่องของตัวละคร Zhongli นะครับปู่จง ที่อาจจะเข้ามา rerun ใน patch หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็มันก็อาจจะไปดูแบบสอดคล้องแบบนิดๆหน่อยๆกับทฤษฎีที่สองก็คือจะมีตัวละครใหม่เข้ามาตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวละครนี้ก็คือเจ้าวังวนเมคานะครับ หรือว่า Cloud Retainer หรือว่าถ้าเป็นชื่อตัวละครที่หลุดออกมาเขาจะเรียกว่า shenli นะครับ shenli ซึ่งตัวละครนี้มีข่าวว่าจะเข้ามาแทนในแพท หนึ่งจุดห้า นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวดาบใหญ่ธาตุน้ำแข็ง จะมาในรูปแบบของตัวละคร ห้า ดาว ซึ่งทั้งสองตัวที่มีโอกาสเข้ามาเนี่ยทั้ง Zhongli ทั้ง shenli เนี่ย อันนี้คืออันนี้คือคาดเดาหลังจากนี้คือการคาดเดาของผมแล้วนะครับ ก็คือผมคิดว่าอาจจะเป็นตู้หนึ่งเป็น Zhongli ตู้หนึ่งเป็น shenli หรือเปล่า อันนี้คือคาดเดาล้วนๆนะอันนี้ไม่มีไม่มีมูลอะไรแล้วนะครับ เพราะว่า อ่ามันมีความเกี่ยวเนื่องกันแล้วพื้นที่บริเวณ Chasm เราอาจจะเจอ shenli ด้วยหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็ต้องไปรอดูกันเอง ไม่แน่อาจจะสับขาหลอกต้องรอดูกันไปนะครับ ข่าวต่อไปนะก็จะเกี่ยวกับเว็บอีเวนท์ที่จะเข้ามาในอนาคตอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้ผมขอเรียกชื่อง่ายๆว่าเป็นอีเวนต์ทำอาหารได้เพชรแล้วกันเออไม่มีอะไรพูดง่ายๆอย่างนี้แหละ ซึ่งผมจะไม่แปะคลิปเอ่อคลิปอีเวนต์นะแต่ว่าผมจะแปะเป็นรูปแทนส่วนใครอยากดูคลิป ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถไปกดดูกันได้ ซึ่งรายละเอียดคือเอาง่ายๆคือ หนึ่ง วันเราจะทำอาหารได้ หนึ่ง จาน ถ้าอยากทำได้มากกว่านั้นก็ต้องทำภารกิจรายวัน ก็เหมือนภารกิจ เวฟทั่วไปนะครับเออซึ่งอาหารที่เราทำได้จะมีอยู่ เก้า อย่าง ถ้าทำครบ สาม อย่างจะได้ ห้าสิบ เพชร แล้วก็จะมีโอกาสได้พวกเงินสมุดอัพตัวละคร แล้วก็ หินอัพอาวุธนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่ ถ้าเข้ามาก็ถือโอเคนะ เพราะว่าได้อย่างต่ำอย่างต่ำก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรอ่ะก็ถือว่า ดีนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ ต่อไปนะครับก็จะเป็นข่าวเสริม ซึ่งผมจะเอาข้อมูลข่าวสั้นๆ มารวมๆกันในช่วงท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ อย่างแรกคือรูปหลุดของอาวุธใหม่นะครับ คืออาวุธนี้จะมีชื่อว่า Mirror Breaker นะครับ ซึ่งอันนี้ยังไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับ ผมก็เลยเอารูปแปะให้ดูเฉยๆนะครับ ส่วนรูปต่อไปนะครับจะเป็นรูปน้ำยาเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี Artifact สี่ดาวนะครับ ตอนนี้ก็มีรูปให้ดูแล้ว ซึ่งน้ำยานี้จะมีการเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ได้ถึง หมื่น ซึ่งผมถือว่าสูงมากๆนะครับ ก็ ถ้าเข้ามาในแพท หนึ่งจุดสี่ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับ น้ำยานี้นะครับ สุดท้ายนะก็จะเป็นรวมภาพหลุดจาก quest จีบหนุ่มจีบสาวนี่ครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ เอามาให้ดูเฉยๆนะครับว่า แสดงว่าอย่างที่ผมเคยบอกว่าแต่ละ route เนี่ยจะมีโอกาสได้ภาพต่างๆกันเนี่ย ก็ถือว่าตรงอยู่นะครับ อันนี้ก็ รอดูกันเองวันที่ สิบเจ็ด แล้วกันนะครับ ก็กำลังจะเข้าแล้วสำหรับอีเวนต์ จีบหนุ่มจีบสาวนะ ผมก็รอเล่นได้เลยสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไปติดตามช่องเลยครับเจอเกม Genshin Impact แล้วก็เกมอื่นนะ ถ้าใครอยากติดตามก็สามารถกดกระดิ่งได้ครับ ส่วนถ้าใครอยากสอบถามอะไรสามารถทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้ ถ้าผมว่างผมจะมาตอบให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดี ครับ